HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
เสมาเชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณอภิสุข สวัสดีคุณผู้ฟังและก็คุณผู้ชมในหลากหลายช่องทางอีกเช่นเคยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ผมอยากฟ้องนะเนี่ยคุณพิมพ์มาว่า
ว่า
ปกตินะ
อืม
คุณผู้ชมฮะเวลาเขาพิมพ์ว่าสสายพร้อมใช่ไหมเขาจะบอกพร้อม อันนี้ HEY TRAFFIC เขาบอกพร้อมไหม
พร้อมไหม
คืออะไร
หมายถึงตัวผมเองเนี่ยพร้อมไหม
อ๋อพร้อมไหมอ่า
เออในการดำเนินรายการช่วง HEY Traffic นะครับ ก็ทักทายในหลากหลายช่องทางเลยนะครับ
อ่า
สวัสดีคุณปลั๊กคุณกัญญานะครับเขาถามว่าคุณเสมาจะมาไหม
ฮะ
นะฮะมาครับผมถ้าฝนตกก็ต้องมาอยู่แล้ว
อ่า
สวสวัสดีคุณวันบางรักครับ สวัสดีคุณพระเคอินครับอ่ะเขาบอกว่าคุณวันบางรักบอกว่าทักทายก่อน
ฮะ
ขับรถทักไม่ได้ค่ะอ๋อยังไงเดินทางปลอดภัยนะครับ
อืม
วันนี้ใช้เส้นทางไหนเดี๋ยวผมดูการจราจรให้ก็ได้นะครับพี่วัน
อ่า
ยินดีมากๆเลยนะฮะ
อ่า ฮะ
แล้วก็ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมครับ หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด หรือว่าดอกจัน หนึ่งแปดศูนย์แปด นะครับ โทรฟรีถ้าคุณใช้เครือข่าย เอ ไอ เอส ดี แท็ก รวมไปถึง True Move ครับ สามารถสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมการจราจรได้ หรือว่ารายงานสภาพดินฟ้าอากาศก็ได้เช่นเดียวกันทางดอกจัน หนึ่งแปดศูนย์แปด สะดวกเป็นช่องทางในคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็น YouTube ของจสร้อย Facebook ของจสร้อย หรือว่ารวมไปถึงใน TikTok ของจสร้อยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงช่องทาง ไลน์ แอดของเราเพิ่มเพื่อนครับ พิมพ์ แอท ไซน์ เจ เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ พิมพ์ติดกันนะครับ ก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้ทาง ไลน์ แอดของจสร้อยอีกหนึ่งช่องทางครับ
อ่าเอ้ยผมว่าวันนี้ทรงผมคุณได้อยู่นะ
ได้ไหมวันนี้ได้ไหม
ได้ได้ถอดหมวกไหมฮะ
เปียกฝน
อ่า
วันนี้เปียกฝนมา
<laughs> คือตอนแรกไม่ได้มาทรงนี้หรือว่าอะไร
ไม่ได้มาทรงนี้สิถอดหมวกกันน็อกออกมาผมก็ยุ่งเหยิงเลย
มา อ่า อ๋อมาทรงอะไรเอ
ใช่ทรง เอ
โอเค
สุ่มเสี่ยงตลอด รายการเนี้ยสุ่มเสี่ยงตลอดจะโดนแขวนโดนถอดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อ๋อ
สุ่มเสี่ยงกันตลอดเลยทุกช่วงดีเจเลย
เราต้องไต่เส้นไปอย่างนี้เลยถึงจะสนุก
เราต้อง
อ่า
ข้ามก้าวข้ามผ่านเส้นแดงที่เขาขีดไว้ให้ได้
ฮะ
เมื่อไหร่ที่เราข้ามได้ เมื่อนั้นแหละ
อืม คือผ่าน
รายการนี้จะไม่มี
อ๋อเมื่อวานเป็นไงเมื่อวานจัดรายการเนี่ย
เมื่อวานเหรอ
ฮะ
อย่าพูดถึงเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอาไม่อยากพูดถึงเลย
อุ้ย
เดี๋ยวพุธหน้าเจอกันใหม่ดีกว่า อืม
<laughs> นี่
พุธ เมื่อวานผ่านไปก็ให้มันผ่านไปเถอะแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
พุธหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีคุณอนุวัฒน์ครับ มาแล้วสเหมาไปไหนมาเมื่อวานคุณอนุวัฒน์คุณไม่ยอมมารายงานตัวนะ คุณอนุวัฒน์คุณหายไปไหนมา อันนี้ทักทายมาในช่องทาง TikTok ของเรานะ
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีคุณปลาสองห้าสองศูนย์ด้วยนะครับ ส่งอีโมจิยิ้มแฉ่งมาให้ขอบคุณมากครับ สวัสดีคุณลุงตันด้วยครับ บอกว่าสวัสดีครับ สวัสดีเสียนำบ้านเช่าด้วยครับ ปล่อยบ้านเช่าอยู่แถวไหนครับเนี่ย
อ่า
เออส่งอีโมจิยิ้มเห็นฟันมาด้วยยี่ขอบคุณมากครับผม
มีคุณสุนทรบอกว่าสวัสดีเราสองคนนะแล้วฝากดูน้อง
อืม
น้องเฟอร์รี่ไหมผมเฟอร์รี่
น้องเฟอร์รี่สิเมื่อเมื่อสักครู่ที่เข้าไปดำเนินรายการ
อ่า อ๋อ
ใช่ไหมครับ
ฮะฮะ
ในช่วงก่อนเที่ยงนะก่อนที่คุณอภิสุขจะมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่น้องเฟอร์รี่น้องเฟอร์รี่
อ๋อครับผม ครับขอบคุณมากครับคุณลูกเจ้าพ่อเฮงเจียด้วยบอกว่าสวัสดีครับคุณ
ฮะ
สุดหล่อเสมา
อืม
ขอบคุณมากครับผมตาถึงครับ
ตาถึงเออแล้วยายอ่ะ
ตาถึง ยายไม่ถึงไงถึงแต่ตาเนี่ยก็เล่นกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีคอมเมนต์เข้ามาแล้วเข้าไปจัดรายการคู่กับคุณอภิสุขสิ
อ่า อ่า ไอ้
ไหนๆก็วันพุธแล้วก็วันพฤหัสบ้างสิ
วันเดียวพอพฤหัสวันเดียวพอ
วันพุธวันพุธวันเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
เอาพูดรอ
พฤหัสวันเดียวอีกโอ้โยกไปทุกช่วงดีเจแล้วเนี่ยเออหลายท่านนะหลายท่านดีเจก็ส่งเสียงมาเป็นเสียงเดียวกัน
อืม ฮะ
ไม่ต้องมานะช่วงฉันน่ะไม่ต้องมา
<laughs>
แซวเล่นนะแซวเล่น
อืม
คุณสุนทรบอกว่าสวัสดีครับคุณเสมาและคุณอภิสุขออกเมื่อสักครู่ใช่ไหม
ฮะ
คุณชูเกียรติสวัสดีครับผมสวัสดีคุณพระเคอินด้วยเอ่อดีเจเสมาขับบิ๊กไบค์
อ่า
รู้ได้ไงอ่ะ ไม่ใช่
เขาปกติสโมกกี้ไบค์อย่างเดียว
สโมกกี้บายใช่เซเว่น
อ่า
รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มด้วยไหมคะ
<laughs> นี่ผมไป test นี่มานะแบบออฟโรดอ่ะผมยังคิดว่าเอ้ยจริงๆ
อะไร เหรอ
look คุณน่าไปกับผมครับ
ออฟโรดเหรอ
อ่าลุยๆหน่อย
คือถนนปิดอย่างนี้เหรอ
อ่าใช่
เหมือนเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้น
อ๋อ
เออ
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
เอ้ยไม่คือไปอ่ะก็นึกถึงคุณเสมาไงว่าด้วย
อืม
look คุณน่ะน่าจะไปแบบมาทรงแบบลุยๆอ่าน่าจะได้
อืม ใช่ใช่ปกติผมลุยอยู่แล้ว
ฮะ
ลุยคนเดียวด้วยนะเพื่อนไม่ลุยด้วย
ลุยงาน
เป็นคนเหนือ
อ๋ออ่ะทำไมอ่ะ
ชอบอู้
ไอ
อู้กระเจ้าอู้กระเจ้าเอะอะอู้อย่างเดียวอู้ตลอดเลยเออเห็นงานเป็นลม
อ่าใช้ได้ใช้ได้ <laughs> เออ เห็น
ช่างมันเถอะปล่อยมันไป
ลม อืม
สุ่มเสี่ยงตลอดเลยเนี่ย
อ่า พากันออกเนี่ย
คุณเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดูการจราจรกันหน่อยครับมีฝากข้อมูลไว้นะครับวันนี้มีฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับบอกว่าที่ทางสน.พหลโยธินครับฝากประชาสัมพันธ์มานะครับเนื่องจากว่าที่ถนนรัชดาภิเษกทางด้านฝั่งขาเข้ามีการปิดอุโมงค์ลอดแยกรัชโยธินนะครับตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มถึงตีสี่เป็นการทำงานปรับปรุงระบบไฟจะทำงานตั้งแต่วันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสน.พหลโยธินฝากประชาสัมพันธ์ถนนรัชดาภิเษกฝั่งขาเข้ามีการปิดอุโมงค์ลอดแยกรัชโยธินตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสี่ทำงานปรับปรุงระบบไฟจะทำงานตั้งแต่วันที่สิบหกที่ผ่านมาจนถึงวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอบคุณข้อมูลจากสน.พหลโยธินครับ
<laughs> ไปครับ อ่าขอบคุณครับ
แล้วก็มีทางด้านของ ฝากประชาสัมพันธ์มา
อ่า
เรื่องปิดสะพานยกระดับข้ามแยกนระนองแล้วก็ล่าสุดเปิดให้ใช้แล้วตั้งแต่ช่วงตีห้าที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้เขามีการปิดนะครับสองฝั่งก็จะปิดเวลาใกล้เคียงกันแต่ว่าทำทีละฝั่งนะพอฝั่งนี้เสร็จก็ย้ายไปทำอีกฝั่งหนึ่งล่าสุดเนี่ยฝั่งที่มาจากอโศกสุขุมวิทจะมุ่งหน้ามาทางด้านของห้าแยกนระนองต่อเนื่องพระรามสามเนี่ยเป็นการปรับปรุงผิวจราจรให้เรียบนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางรอยต่อเพื่อความปลอดภัยก็ดำเนินการกันมาตั้งแต่วันที่สิบสี่แล้วนะครับช่วงสี่ทุ่มแล้วก็มาเปิดเนี่ยเมื่อเช้าตรู่ของวันนี้คือตอนตีห้าของวันนี้นะครับสิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ อืม
ก็ขอบคุณข้อมูลอีกเช่นเดียวกันครับ
ฮะ
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นครับ
ยังอีก
มีฝากประชาสัมพันธ์มาอีกอันนี้เป็นพื้นที่ของสน.บางชันนะครับ
อ๋อ อ๋อ ฮะ
มีการ รู้สึกว่าเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นซ่อมผิว
อืม
ของโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับเขาบอกว่างานจะแล้วเสร็จเนี่ยช่วงสิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนตุลาคมนี้นะครับก็ใกล้แล้วแหละนะครับวันนี้ก็วันที่ สิบเก้า แล้วนะครับที่ถนนรามอินทราครับบริเวณสะพานข้ามแยกนพรัตน์ยังมีการทำงานซ่อมถนนจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ทางสน.บางชันท้องที่เนี่ยเขาก็เพิ่มเติมข้อมูลให้บอกว่ารถที่มาจากรัชดารามอินทรามุ่งหน้าสู่ถนนรามอินทรานะครับส่วนมากก็จะขึ้นสะพานข้ามแยกนพรัตน์ต่อไม่ยอมวิ่งด้านล่างส่วนรถฝั่งถนนรามอินทราเองฝั่งขาออกพอเลยใต้ทางด่วนกาญจนาภิเษกมารถก็จะมาชะลอตัวบริเวณทางขึ้นสะพานข้ามแยกนพรัตน์เจ้าหน้าที่แนะนำอย่างนี้ครับเขาบอกว่าอยากให้วิ่งด้านล่างไม่ต้องขึ้นสะพานจะสะดวกกว่าครับบริเวณแยกรามอินทรากมสิบเอ็ดครับถนนรัชดาภิเษก
อืม ครับ
รัชดารามอินทราฝั่งขาออกนะครับขอบคุณข้อมูลจากสน.บางชันด้วยครับผม
อ่าขอบพระคุณครับ
ครับอ่ะมาดูสภาพการจราจรหลังจากที่มีการเปิดการจราจรแล้วแผนที่มา
อ่าอันที่
เยี่ยม
อ่าเป๊ะ
มาวันนี้เยี่ยมวันนี้กระตุ้นเตือนกันได้ดีมาก
ฮะ
ขอบคุณนะครับคุณปฏิภาณ ถนนรัชดาภิเษกครับฝั่งที่มีการเปิดการจราจรนะครับเปิดสะพานให้ใช้ได้แล้วตั้งแต่ช่วงตีห้าเช้าตรู่ของวันนี้ที่ผ่านมาโดยรวมไม่มีปัญหาการจราจรครับหลังจากเปิดให้ใช้ได้ก็ใช้การได้ดีเลยฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปพระรามสามไปทางด้านของห้าแยกนรนองรัชดาภิเษกที่มาจากด้านของอโศกสุขุมวิทแต่ฝั่งกลับกันครับ
ฮะ
ติดขัดครับท้ายแถวอยู่บริเวณหน้าสวนเบญจกิติครับด้านนี้มุ่งหน้าเข้ามาทางด้านของแยกอโศกสุขุมวิทในจุดบริเวณดังกล่าวนะครับยังคงเคลื่อนตัวได้ช้าสลับกับการหยุดนิ่งและยังมีท้ายแถวสะสมอยู่ครับบริเวณจุดดังกล่าวผ่านพ้นบริเวณแยกอโศกสุขุมวิทเข้ามาด้านของอโศกมนตรีณเวลานี้ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้อย่างต่อเนื่องทั้งไปทั้งกลับครับ
อืมครับ
อืมแล้วก็ทางฝั่งของเพชรบุรีขาออกก็มีชะลอตัวแล้วเช่นเดียวกันช่วงเวลานี้
ฮะ
ก่อนถึงแยกอโศกเพชรครับมุ่งหน้ามาทางด้านของเพชรอุทัยเนี่ยมีปริมาณรถมากแล้วส่วนฝั่งกลับกันมุ่งหน้าเข้ามาเนี่ยยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้อย่างต่อเนื่องครับจะไปสะสมเล็กน้อยบริเวณช่วงแยกประตูน้ำนะครับแต่ว่าโดยรวมตอนนี้ก็ยังถือว่าท้ายแถวยังไม่ยาวเท่าไหร่
ฮะ อืม
ราชดำริเริ่มหนาแน่นมุ่งหน้าไปทางด้านของแยกราชประสงค์ครับตอนนี้เริ่มมีท้ายแถวสะสมขึ้นแล้วครับผม
อโศกไปยัง
อโศกเป็นปริมาณรถมากแต่ยังเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆทั้งไปทั้งกลับนะครับเมื่อสักครู่ฝั่งที่มาจากแยกพระรามเก้าจะหนาแน่นด้านของแยกอโศกเพชรบุรีหลังจากนั้นก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้โดยตลอดครับ
อืม อืมครับ
สวัสดีคุณกำพลครับส่งอีโมจิยิ้มหวานมาให้คุณกระปุกแดงน้องอุ่นใจทักทายมาใน Facebook Live ของทางจสร้อยครับบอกว่า สวัสดียามบ่ายค่ะคุณเสมาคุณอภิสุขสมุทรปราการวันนี้อุณหภูมิไม่ถึงสามสิบองศานะ
อืม
ยี่สิบแปดองศาค่ะอ่าก่อนหน้านี้มีฝนลงมาหลายพื้นที่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้ไปทางสมุทรสาครแล้ว
อืม อืม
แล้วเดิมเนี่ยรถติดอยู่ตรงอะไรอ่ะอ่าตรงตรงรอยต่อสมุทรสาครเข้ากรุงเทพ
พระรามสองเหรอเส้นพระรามสองเหรอ
มุ่งหน้าต่างระดับพระราม ใช่ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวไปดูให้นะครับบริเวณจุดพระรามสองตอนนี้ก็จะมีปัญหาอยู่ตรงบริเวณต่างระดับพระรามสองจะเห็นได้ว่าท้ายแถวเนี่ยค่อนข้างยาวเลยเลยสะพานข้ามทางรถไฟมานะครับก็จะเริ่มหนาแน่นช่วงก่อนถึงฝั่งตรงข้ามวัดพันท้ายนรสิงห์รวมๆแล้วก็ประมาณสักเจ็ดกิโลเมตร
อืม
มุ่งหน้ามาพระรามสองซอยหนึ่งร้อยมาทางด้านของแสมดำต่อเนื่องมาต่างระดับพระรามสองก็ยังไปกันได้อย่างช้าๆและก็มีท้ายแถวสะสมยาวอยู่ในจุดบริเวณดังกล่าวหลังจากผ่านพ้นต่างระดับพระรามสองเข้าไปก็จะเริ่มเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นทั้งในช่องทางหลักและก็ในช่องทางคู่ขนานครับส่วนฝั่งกลับกันท้ายแถวสั้นนะชะลอตัวก่อนถึงต่างระดับพระรามสองเล็กน้อยมาชะลอตัวบริเวณต่างระดับพระรามสองอีกเล็กน้อยหลังจากนั้นก็ยังเคลื่อนตัวได้ทั้งในช่องทางหลักและในช่องทางคู่ขนานครับ
อืม อ่าครับ
สวัสดีคุณนฤทธิ์ด้วยนะครับส่ง เป็นรอยจูบมา
อืม
โอ้หลายหลายจูบด้วยนะส่งมาให้นะครับใน
อ่า
YouTube Live ของทางจสร้อยของเรา
หลายจูบ
หลายจูบเลยเนี่ย
และหลายใจไหม
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามคุณเบนนฤทธิ์ดู
เอ๊ะ
นะฮะคุณ <laughs> คุณแต้มบอกว่าหล่อไปคนละแบบอืมขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ครับหลายท่านเลยนะคุณ อนุวัฒน์บอกว่า ติดลูกค้าใช้โหมดเงียบอยู่อ๋อที่ผมสอบถามไปใช่ไหมว่าเมื่อวานหายไปไหนมาเขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีลูกค้า
ฮะ อืม
อยู่แถวสุรวงศ์
ฮะ
สภาพการจราจรยังไหลเรื่อย
อืมอืม
อืมไหลเรื่อยเหรอ
อ่าเหมือนเหมือนไหลลื่นไหม
เออ เออนั่นสิไม่รู้เหมือนกันนะระวังลื่นนะคุณอนุวัฒน์นะ
อ่า ครับ <laughs> อ่าคุณเบนนฤทธิ์มาตามคำเรียกร้อง
เป็นห่วงเป็นห่วง มาแล้วเหรอ
ฮะ
เออ
คุณเบนนฤทธิ์สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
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 เอ้ยใครเรียกร้องอ่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อเหรอเออทำทำทำตาปริบ
ครับ ทำตาปริบๆด้วย
ไม่ดูเสียงสองนะ
ขออนุญาตปรับเสียงหน่อยโอเคพี่เบนฮัลโหล
อ่า
ๆฮัลโหล
โอเคชัดขึ้น
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินครับ
โอเค อ่ะ งั้นเรามาคุยกันเรื่องสภาพจราจรก่อนนะฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อสักพัก ไม่ใหญ่มากกลางๆสักพักกลางๆ
ครับ
ก็ถนนยังเปียกลื่นอยู่โซนตั้งแต่ เฉลิมพระเกียรตินะครับเฉลิมพระเกียรติก็ มุ่งหน้าต่อเนื่องมาที่อุดมสุขนะครับจะมองซ้ายมองขวาไปเส้นศรีนครินทร์เนี่ย
ครับ อืม
ดูแล้วทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็คือตอนนี้ ปัญหาเรื่องการจราจรไม่มีเลย
อืม ไม่ค่อยติดนะศรีนครินทร์ช่วงเวลาเนี้ย
ไม่ติดไม่มีเห็นไหมล่ะอืมเห็นไหมล่ะเขียวอือเลยเห็นไหม
ครับ ครับผม
เนี่ยไปตอนนี้คือเวลานี้ช่วงเวลานี้ยังเดินทางได้อยู่นะทั้งศรีนครินทร์ขาออกที่จะมุ่งหน้าไปสมุทรปราการเนี่ย
ครับ
โรงเรียนนานาชาติ ไทยสิงคโปร์เองก็ตอนนี้รถก็ยังไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไง
ครับ
อืมใช่ไหมก็เลยทำให้ไม่ไม่มีอะไรมาตัดกระแสทางตรง
อืม
อ่ะ อ่าส่วนขาเข้าที่จะมุ่งหน้าไป เอ่อลำสาลีเนี่ย ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามีอะไรอะมีสะพานข้ามแยกพรีเมียร์นะแล้วก็เอ่อตรงไปสักพักหนึ่งก็จะมีทางลอดแยกสีพัดไง
ครับ
อืมก็เลยทำให้แล้วก็ช่วงช่วงเอ่อแยกสัญญาณไฟแดงนั้นนะคุณเสมารู้ไหมว่าตอนนี้ท่านสารวัตรจราจรเนี่ยเขาเขาอะไรอะเขาเขาไม่มีไฟแดงตรงนั้นแล้วอะ
หมายถึง
ให้ตรงไปได้เลยอะ อืมไม่ต้องไม่ต้องมีไฟแดงไง
อืม
เออเป็นช่วงทดลองเป็นช่วงทดลองไงก็คือไม่ให้เมื่อก่อนก่อนนั้นนี่เขาเขาทดลองว่าให้มีไฟมีไฟแดงใช่ไหม
ใช่ครับ
รถมันก็จะติดแบบคากันยาวเลยนะเออ
อืม
ท้ายแถวก็จะยาวเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วคือตรงได้ตลอดเลยอืม
อืม อืม ก็ดีขึ้นเหรอ
ดีดีมากเลยล่ะอืมเหมือนเอ็ม
ครับครับ
โฟร์ เหมือนเหมือน เอ็ม โฟร์ คุณไม่ต้องตัด
อืม
อืม
ไหลได้ตลอดเลยอ่ะ
อืม
อ้าว
อืม
พูดถึง เอ็ม โฟร์ นะคุณรู้ไหมว่า เอ็ม โฟร์ เนี่ย ตอนนี้มีอายุครบครบรอบหนึ่งปีแล้วนะ
เหรอ
อ๋อเหรอ
โอ้
นี่ลืมไปเลยไหม
เออ
โอ้โอ้
นี่ปีนึงแล้วเหรอฮะ
โอ้
ปีหนึ่งแล้ว
อื
โอ้
เห็นไหม
ม
อืมนะเราก็ต้องแบบว่า congratulation เขาหน่อยว่าเออตอนนี้ใครก็ ยังไม่สมัครก็สมัครได้นะอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
เออสมัครยังไงล่ะก็ถ้าเกิดสมัครไม่เป็นก็โทรไปที่หนึ่งห้าแปดหกกดหนึ่งก่อน
อืม
นะ สุดฤทธิ์สุดเดช
เป็นเจ้าหน้าที่การทางหรือเปล่าเนี่ย คุณคุณปลอมตัวมาหรือเปล่าครับเนี่ยฮะคุณปลอมตัวมาหรือเปล่า
เออ
แล้วเอาเรามีอะไรเราก็เอามาบอกกันไงใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
เออแล้วถ้าช่วงนี้โปร เอ็ม โฟร์ เขาก็มีโปรโมชั่นดีๆนะอะไรประมาณอย่างนั้นไปอ่ะ
ครับ
ฮะ
ก็อยากจะรู้อะไรก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ไทย ดอท คอม
ครับ
นะอืมนะหรือไม่ก็โทรมาหลังไมค์ก็ได้เดี๋ยวเขาให้เจ้าหน้าที่ช่วยตอบช่วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นไป
อืม ครับ
นะอ่าตอนนี้มากลับมาที่อุดมสุขหน่อย
ฮะ
อุดมสุขเนี่ยก็คือตรงแยกศรีอุดมเนี่ยก็คือ
เอาวันนี้ไม่เล่นอุดมพฤหัสเหรอ มา วันนี้ไม่เล่นอุดมพฤหัสเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
อืม
พูดพูดพูด
เอา
พูดพูดถึงตรงนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะถามไม่ใช่เนี่ยฝนฝนตกเนี่ยฝนตกรถติดจะทำไมคนไม่ใช้รถไฟฟ้า
อืม ถามใคร พี่เบนถามใครเนี่ย
ถ้าถ้า
ถามคุณทั้งสองคนเลยอ่ะใครจะตอบก็ได้ฝนตกรถติดทำไมไม่ใช้รถไฟฟ้า
อ๋อ
อืม
เพราะอะไร
เอา
อ้าวก็ถามคุณแล้ว
เอา เออ
อ้าว ทำไมถึงไม่ใช้รถไฟฟ้าเอาเร็วๆ
เอาก็มีโมไซค์ก็ใช้โมไซค์
เอาเหรอ
อืม
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่มีตังค์ซื้อรถไฟฟ้า
แค่นี้
จบแล้ว
อะไร
โหนี่ นี่คิดซับซ้อนไปถึงว่าแบบเอ้ยหรือหมายถึงว่ารถไฟฟ้ามันมีมีรางมีรางอะไรโอ้โหโอ้โหซับซ้อนไปไกล
คิดไปไกลแล้วอ่ะ คิดว่าเอ้ย
ไม่ถึงนั่น
เออ
คุณอยู่คิดเยอะนะถ้าตอบถูกอะมันจะไม่มันจะแบบไม่ไม่อะไรยังไงเออนะ
อืม
โอ้ดีไม่พูดเลยเมื่อกี้
ตอบไม่ถูกมันก็ไม่อะไรเหมือนกันนะพี่เบน
เอาจริง
เสียงแอร์ดังมากเลยเมื่อกี้ เอาเวลาสองสามนาทีเมื่อกี้ผมคืนมาได้ไหม
พี่เดี๋ยวก่อนนะคุณเดวิสุข
ฮะ
เดวิสุขรู้ไหมว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเรื่องรถบรรทุกเนี่ยยังเออเรื่องเรื่องเรื่องรถรถที่มีขนไม่มีขนยังไม่จบนะ
ฮะ
อ่า
เออเดี๋ยววันนี้จะมาเฉลยซะหน่อยอะไรประมาณอย่างนี้ไปนะฮะ
อ่าครับ
แต่ก่อนก่อนที่จะไปเฉลยรถที่ไม่มีขนนะเดี๋ยวเมื่อกี้ค้างไว้ที่อุดมสุขใช่ไหม
อ่า ครับ
อ่าอุดมสุขก็ต้องแยกแยกศรีอุดมไปเนี่ยตรงนี้ก็แนวเดิมเหมือนกันนะคุณเสมา
ครับ
ก็รถก็จะขับไปได้อย่างช้าตามแนวเอ่อสะพานคลองเคสนะฮะ
ครับ
ก็ขับเลยไปก็ไม่มีอะไรแล้วก็คืออุดมสุขขาเข้ามุ่งหน้าสุขุมวิทเนี่ย
อืม
ก็โล่งสองด้านเลยนะฮะ
ครับ
เออถ้าเกิดว่าคุณช่วยถามไปสิว่าตรงแนวสะพานคลองเคสจะถามถามใครอะเจ้าหน้าที่ที่ไหนอะ
อืม
อยากรู้จังเลยว่าเอ๊ะกำหนดการนี้เขาจะเสร็จเมื่อไหร่
ตรงสะพานข้ามคลองเคล็ดอะเหรอ
เออตรงเนี้ย
อืมเอาคุณ
โครงการ ระบายน้ำเนี่ย
คุณไม่ฝากคำถามไว้หลังไมค์หรือคุณมาถามอะไรผม ไม่ได้เจ้าเจ้าที่ประสานงานนะ
เอ้าก็เผื่อ อันนี้ เอาเหรอ
อืมไปถามฝากคำถามไว้หลังไมค์สิวันหลังเขาจะได้เช็คให้
แต่ตอนนี้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ประสานมาเขาได้ยินแล้วล่ะ
อืมเขาได้ยินกันทั้งประเทศทั้งโลกแล้วแหละตอนเนี้ย อืม
นี่จะว่าจะว่าไปนะเมื่อวานนี้นะไปไปที่งานเอ่อเอ่ออะไรนะเอ่อ
อืม Forget me not
เทรนนิ่งเอ่อของผู้ป่วย
อืม ผู้ป่วยสมองเสื่อม
อ่าเป็นไงบ้าง
อยากจะบอกว่าคุณอภิสุขอยากจะบอกว่า อยากจะติงเจ้าหน้าที่นิดนึงอ่ะ
อืม
อืม
ก็บอกว่าเอ่อ พอพอ training อะไรจบแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเชิญมารับของว่างนะคะ นี่ก็เดิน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 ไปรับเสร็จ แหมเราก็บอกว่า ไปไปไปรับถุงมาปุ๊บ เอ้าไหนไหนไหนบอกของว่างไม่เห็นจะมีอะไรเลยอืม
อ้าวก็ถูกแล้วไงก็ของว่างไง
เอ้าก็ถูกแล้ว ไม่มีอะไร
อืมก็ของว่างไง
ไม่ใช่
คุณต้องการอะไรนะพี่เบน
อ้าว
พี่เบนต้องการอะไรเนี่ย
เราจะบอกว่า
ไม่ได้เอาของแน่น
เราจะบอกว่าของ ของเนี่ยมันแน่นมากเลย
อ๋อคือของมันเยอะมันไม่ใช่ของว่าง
มันไม่ใช่ของว่างอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าจะให้ไปรับเนี่ยต้องต้องเปลี่ยนใหม่ต้องใช้คำว่าถุงยังชีพ
ถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่คนนั้นนี่คุณเบนไม่น่า ไม่น่ากลับถึงบ้านนะถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่คนนั้นน่ะ
หมายถึงมีเรื่อง
อืม ใช่
จริงๆนะเพราะว่าเพราะว่าเมื่อวานเขาแจกของไงโอ้โหแบบประมาณว่าอัดเต็มแน่นถุงเลยคุณคิดดูแล้วกันแบกแทบไม่ไหวอ่ะ
อืม
นะฮะ
อืม
ไม่หรอกเราเรื่องของเรื่องคือเราเราจะขายของให้ไงประมาณงั้นเดี๋ยวเผื่อโครงการ
อ๋อ
นี่มีสายรออยู่นะเนี่ยคุณสุขสวัสดิ์อยู่ที่ถนนอดุลเอ้ยคุณอดุลอยู่ที่ถนนสุขสวัสดิ์
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูสลับกัน
คุณอดุลอยู่ที่ถนนสุขสวัสดิ์เขาบอกมีสายน้ำท่วมเนี่ย
อืม
อืม
เอาเหรอ
ใช่
เอ้าอย่างนี้รถ รถไม่มีขนก็เดี๋ยวไว้เอาไว้เฉลยคราวหน้าแล้วกันเอาเรื่องสำคัญก่อนนะพวก
ยังจะมีคราวหน้าอีกเหรอเนี่ยเพิ่งไม่เฉลยไปเลยแล้ว เฉลยก่อนไหม
ไม่เอา
เอามานะเอาเอาหน่อย
ไม่ได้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 เอาเอาไว้เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวให้คุณอดุลมาเข้าสายก่อน
ได้ได้ได้ครับขอบคุณมากครับผม
นะ ของดีต้องรอต้องรอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าได้ได้ได้
อ่า หาคลิปเลยโอเคได้ครับ
อืมไปไป คุณเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนตอนที่ไปนะคุณอภิสุข
ฮะ
ครับ
ก็จะว่าจะพูดหลายครั้งแล้วอะ
ฮะ
โลโลโก้โลโก้รายการคุณเนี่ยมันมันคุ้นๆนะคล้ายๆกับอะไรนะ
ฮะ
เอ่อธนชาติอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่แค่สีเอง แค่สีแบบสีวันพฤหัสบดีมันไม่คล้ายกับเขา
มัน มันนึกถึงธนชาติเนี่ย
เอาจริงเหรอโอ้ยงั้นสปอนเซอร์ธนชาติต้องเข้าแล้ว
ไม่รู้นะคุยกันเองนะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะกินน้ำอยู่ไม่รู้
อ่าไม่รู้แล้วนะไม่รู้แล้วนะ อ่า
สปอนเซอร์
นะคุยกันเองนะ
สปอนเซอร์สินสินเชื่อธนชาติต้องเข้าวะล่ะอะไรประมาณนี้
ต้องเข้าแล้วจริงท่านมามาขนาดนี้แล้ว
ใช่ใช่
เอออ่ะคุยกันเอง
ดูแล้วมันนึกถึงใช่ไหม
เอาเบอร์คุณอภิสุขไหมโทรไปคุยกับคุณอภิสุขส่วนตัวไหม
อ๋อเขามีแล้วเขามีแล้ว
ก็บอกว่าคุณอดุลเขารออยู่เอ๊ะ เรานี่ สายหลุดหรือยังก็ไม่รู้เนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ่า
เออ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากพี่เบนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 อ่าด่วนด่วนเลยสายคุณอดุลคุณอดุลสวัสดีครับ
อ่าคุณอดุลสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณอภิสุขคุณเสมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออภัยรอนานเลย
ผมไม่ได้คุยกับ ผมไม่ได้คุยกับคุณอภิสุขคุณเสมาโอ้โหสามสี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้
แต่ผมบอกชื่อเก่านึกถึงผมได้ไหมคุณอภิสุข
ชื่ออะไรครับชื่อเก่า
ว่าน้องบูม
อ๋อจำได้จำได้
เขาเขาไม่ใช่น้องบูมแล้วเขาเป็นนายบูมไปแล้วครับผม
อ๋อ ก็เลยบอกคุณพ่อน้องบูมไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่อีกปีเดียวก็จบเกษตรศาสตร์แล้วครับ
อ๋อ
โอ้โห
แล้วจะรีบตัดคุณนฤทธิ์ไปไหน
วันหลังก็บอกว่าคุณพ่อนายบูมก็ได้
อ่ะฮะ
วันหลังก็บอกคุณพ่อนายบูมสิจ๋าว่าไงครับ
อาคุณเสมา ผมถามหน่อยจะรีบทิ้งคุณนฤทธิ์ไปไหน
เวลาจะหมดแล้วเวลามีแค่นิดเดียวเอง
โอ้โห เวลาคุณคุณเสมาคุยคุณนฤทธิ์ผมชอบจังเลย
อืม
อย่าชอบเลยพี่เดี๋ยวเขาโทรมาบ่อย
นั่งนี่ นั่งอยู่ในรถคนเดียวยังอมยิ้มอ่ะ
โอ้ห่างกันสักพักเถอะ <laughs> เป็นไงบ้างไปเจอน้ำท่วมมาเหรอพี่อดุล
ไม่มี
อ้าว
คนละที่ <laughs> อีกที่หนึ่ง
คนละที่กัน
ทุก
อันนั้นอีกสาย
ไม่มีครับผม สุขสวัสดิ์เนี่ยผมใช้มาเอ่อขาเข้านะครับผม
ครับ
อ่ายันสามแยกพระประแดงมาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยรถน้อยหลังจากที่ตอนบ่ายโมงฝนมันตกไปแล้วนะ
อ๋อ ครับ
โอ้โหฝนตกหนักมากเลย
อืม
กันหนำเรียกว่าพระประแดงราชบูรณะนี่เต็มเต็มเลยครับผม
ครับแล้วตอนนี้หยุดแล้วเหรอครับ
อ่าแต่ตอนนี้ หยุดหยุดแล้วครับหยุดตั้งแต่ประมาณสักเอ่อสองโมงแล้วล่ะ
ครับผม
อืม
อ่าตอนนี้รถโล่งครับสบายๆตอนนี้ผมมาอยู่สามแยกราชบูรณะแล้ว
ฮะ
ครับ
สุขสวัสดิ์เนี่ยไปกลับถึงสามแยกเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย
อืม
ครับรถน้อยคล่องตัว
ครับผม
อ่าคุณเสมาไปจัดกับคุณนฤทธิ์ดีกว่าผมว่า
อืมอ้าวไล่ผมออกแล้ว ไล่ผมออกแล้ว
ไม่เป็นไรให้คุณนฤทธิ์มาจัดร่วม
อ๋อ
อ๋อ
ผมว่ามันฮาดีอ่ะ
เอาละ แล้วใครจะเป็นสปอนเซอร์ให้อ่ะทีเนี้ย
ธนชาติไง
ให้คุณอภิสุขเลย
อ๋อ
เนี่ยคุณอภิสุขผมนึกถึงอีกคนหนึ่งนะ
ฮะ
ที่ผมคุยด้วยนะคุณสยม
ใครฮะ อ๋อคุณสยมฮะ
อ่าคนเก่าๆเนี่ยผมจะคุยกันบ่อย
อืม ครับ
อ่าครับยังไงราชบุรณะตอนนี้ผมมาถึงเอ่อบิ๊กซีแล้ว
ครับ
คล่องตัวรถน้อยครับคุณอภิสุขคุณสายมา
ได้ครับขอบคุณนะ
ครับ
ยังไงรายงานไว้เป็นข้อมูลครับผม
ครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
แต่คิดถึงผมฟังคุณสายมานะอยากคุณสายมาตั้งแต่ใหม่ๆอ่ะ
อืมตอนนี้ผมก็ยังใหม่อยู่นะผมเป็นดีเจน้องใหม่ไฟมอดนะ
เฮ้ยผมว่าไม่ใช่หรอก คนใหม่ๆนี่ก็เป็นคนใหม่แต่คนเก่าๆที่เคยคุยคุณสายมาแล้วเนี่ยไม่ใช่
ฮะ
อืมครับ
อ่า
ขอบคุณมากคุณอดุลไว้มีโอกาสคุยกันใหม่ครับ
โอเคครับผม ได้ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อ่าอีก อีกหนึ่งสายด่วนๆน้ำท่วมน้ำท่วมคุณวิทูลสวัสดีครับ
สวัสดีครับอืม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิทูลเห็นบอกว่าเพชรเกษมมีน้ำท่วมเหรอครับ
ครับ
ใช่ครับก่อนเข้าอ้อมน้อยนะครับ
ขาเข้าขาออกครับจุดนี้
ขาขาเข้าครับก่อนเข้าแยกตรงกระทุ่มแบนอ้อมน้อยนั่นนะครับ
อืมน้ำท่วมเยอะไหมครับเป็นระยะทางยาวไหมครับ
เออผมเดาน่าจะสามกิโลหรือว่าสองกิโลไม่มั่นใจนะครับ
ท่วมอยู่ช่องทางไหนบ้างอะครับ
ซ้ายสุดติดฟุตบาทนี่เลยครับ
ระดับน้ำสูงไหมครับ
สูงสูงครับประมาณ ครึ่งแข้งได้มั้งครับไม่มั่นใจ
อืมแล้วรถเก๋งรถเล็กนี่พอผ่านได้ไหมครับตรงนั้น
อ๋อถ้าขับเร็วๆก็เข้าไปในเครื่องครับผมเห็นเขาขับฝ่าเข้าไปกัน
อืมมีรถดับรถจอดเสียบ้างไหมครับ
เพราะฉะนั้นมีปั๊ม อ๋อยังยังยังครับ
อืมแล้วถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปด้านหน้านี่เป็นยังไงบ้างครับ
แต่ อ๋อไม่มีอะไรแล้วครับตอนนี้แห้งหมดแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อ ฝนหยุดตกแล้วใช่ไหมครับแถวนั้น
ครับ อ๋อหยุดแล้วครับหยุดแล้วครับ
ครับแล้วฝั่งกลับกัน
เต็มที่ก็เบอร์หนึ่ง
อืม
ครับฝั่งกลับกันก็ แห้งแล้วครับหมดแล้วครับ
ได้ครับ
ตอนนี้ได้ครับ
ครับ
ครับโอเคครับ
ขอบคุณมากครับคุณวิทูล
ผมฝากเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
เชิญฮะ
ถนนตรงตรงพุทธมณฑลสายสองนะครับ
ครับ
เอ่อมันเป็นหลุมเป็นบ่อตัดปากมานานแล้วครับอยากให้เขามาซ่อมให้หน่อย
ตรงจุดไหนของสายสองครับ
เอ่อถนนเพชรเกษมเนี่ยครับมุ่งหน้ามาที่คลองขวางเนี่ยนะครับ
ครับ
ทั้งแถบเลย
ช่องทางไหนครับ
หมดเลยครับเนี่ยครับสามช่องครับสลับกันไปสลับกันมาใช่ครับเลนซ้ายบ้างเลนขวาบ้างเลนกลางบ้าง
ทุกเลนเลยเหรอครับ อืม เป็นระยะทางยาวไหมครับ
ยาวครับเกือบถึงคลองขวางนะครับ
อืม
เรียกว่าคลองขวาง
สายสามมาคลองขวางเหรอครับช่วงนี้เหรอ
อ่าสายสองครับสายสอง
ขาออกสายสองมาคลองขวาง
ขาขาเข้าครับขาเข้า
ขาเข้า
ไอ้ขาออกโทษทีครับโทษทีขาออก
ขาออก อ่ะขาออกก็คือจากช่วงตัดสายสองมาจนถึงแยกคลองขวางเพชรเกษมหกสิบเก้า
อ่าประมาณนั้นนะครับ
อืม
ร้องเรียนไปทุกฝ่ายแล้วครับมาหลายปีแล้วตั้งแต่โควิดก็ยังไม่ทำเลย
แล้วฝากข้อมูลไว้หลังไมค์หรือยังครับ
เคยฝากแล้วครับ
หรอนานหรือยัง
ใช่ นานตั้งแต่โควิดแล้วนะครับ
อ
อ๋อื
มอ่ะยังไงเดี๋ยวลองบอกเจ้าหน้าที่ประสาน
ครับได้ขอบคุณ
เดี๋ยวย้ำให้ใหม่
งานต่อ
มากครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับอ่ะขอบคุณคุณวิทูลด้วยนะครับในจุดนี้นะแล้วก็ทักทายหลายๆท่านเลยนะครับใน Facebook Live ใน YouTube Live แล้วก็รวมไปถึงใน TikTok นะครับ
ฮะ
คุณ เทวันนะครับบอกว่าอ้าวคุณเสมาพาฝนออกสื่อนานแล้วเหรอครับ
อืม
อืมก็ยังไม่นานนะนะครับเพิ่งจะไม่เท่าไหร่นี้เองเนาะนะฮะ
อ่า โอ้ยดังเปี้ยงป้าง
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ฝนฝนข้างนอกดัง
อ๋อฝนเนี่ยได้นะเราเนี่ย สวัสดีคุณอุทัยครับอุ๊ยมาอีกแล้วอะ
ฮะ
สุขุมวิทรถติดขัดไม่เป็นไร
อืม
เส้นทางใจให้คล่องไว้คุณเสมา
อืม
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ซึ้งใจมากซึ้งใจตลอดใจฟูมากเลยอะพี่อุทัยนี่เมื่อวานก็มาแบบนี้เอาแบบใจละลายเลยอะ
ฮะ
จริงๆนะนี่ถ้าให้จัดเจ็ดวันรวดก็เอานะจันทร์จนถึงอาทิตย์เลย
แล้วอย่างนั้นเลยเหรอ
รอเล่น ใจเย็นๆสิเออสวัสดีคุณพระเคอินเห็นบอกว่าตอบคำถามของคุณนฤทธิ์บอกว่ารถขายเงาะหรือเปล่าครับคุณนฤทธิ์เออช่วงเจริญกรุงเอ่อมีอากงอาม่าเดินข้ามถนนไม่ใช้ทางม้าลายขับรถระวังระวังกันนะคะหน้าวัดไตรมิตรการจราจรเคลื่อนตัวได้ดีค่ะจากคุณวันบางรัก
อ่า
แล้วก็ถนนเจริญกรุงช่วงบริเวณหน้าธนาคารออมสินสาขาบางรักมีการทำงานตัดเก็บสายไฟสายเคเบิลนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาบอกว่าที่โรงเรียนอาสามศึกษาเลิกเรียนแล้วค่ะขอบคุณข้อมูลนะครับจากพี่วันบางรักแล้วก็ขอบคุณทุกๆข้อมูลเลยที่ทักทายกันเข้ามาในหลากหลายช่องทางช่วงนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ในช่วงศูนย์ข่าวจราจรจสร้อยหลัง
ฮะ
สิบหกนาฬิกาช่วงนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
เจอเจอกันครับ
HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา